เธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนนะเอาละ งั้นก็มาดูกันว้าวไก่ทอด เค เอฟ ซี สุดโปรด อืมกลิ่นหอมจังเลยฉันชอบไก่ทอดใหม่ๆแล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหน วิเศษนี่เธอมีอาหารของเธอนะโอ้จริงด้วยมาเปิดกันเถอะ ฉันได้ เค เอฟ ซี เหมือนกันมีความสุขจังโอ้ข้างในมีช็อกโกแลตด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดไปเลยฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยมันอร่อยเป็นบ้า อืมอร่อยเกินบรรยาย เธอกินได้น่ากินมากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เออก็จริงมีของอร่อยรอฉันเหมือนกัน อืมแป้งกรอบสุดๆโอ้เจ๋งไปเลยฉันลืมไปต้องกินกับซอสมะเขือเทศด้วยมันจะอร่อยยิ่งขึ้น อืม อะไรอ่ะ อย่าโยนขยะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลยว่าเธอพูดอะไรอ่ะมาอร่อยมากๆหยุดไม่ได้แล้วนี่มันวิเศษมาก โอ้สุดยอดฉันมีความสุขจัง
Oh my god.
โอ้หยุดได้ไหมระวังหน่อยสิ โทษที พูดไปงั้นแหละพอกันทีเธอขอเองนะนี่คือสงครามทหารพร้อมออกรบแล้ว ตอนนี้เธอจะได้รู้พลังของฉัน เอาระเบิดไปเลย อ๋ออะไรอ่ะ โอ้พอกันที ฮะโดนเต็มเต็ม อยากได้สงครามก็ต้องมีสงคราม เธอตลกจังเลยตลกมากฮะเอาไปเลย อะไรอ่ะเป็นไงล่ะชอบไหม แล้วเธอล่ะ ฮะ อืมอร่อยจังเลย เร็วเข้าหยุดหัวเราะนะ เธอทำอะไรลงไปอ๋อแต่ว่าพวกเราดูตลกมากเลยฮะ อ๋อ ฉันไม่นึกถึงเลย ฮะมันกินได้อะไม่อยากจะเชื่อกินหอมมากด้วย ฮะงั้นก็มากินด้วยกันนะ โอ้อร่อยจัง
Let's go!
อ๋อฉันได้กินเหม็นๆมันจากไหนอะใต้ฝาของเธอแน่ๆอะไรอะเออจริงๆงั้นเหรอกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยฝันร้ายชัดๆเอามันออกไปแล้วเข้า รู้แล้วเดี๋ยวนี้แหละก็เหมือนกระดาษชำระธรรมดา ต้องหยิบมันออกไป อ๋ออดทนไว้ฉันทำได้ อ๋อฉันอยากจะอ้วก ไม่ใช่ที่ฉันนะเฮ้ยหายไปแล้ว ฉันลืมไปเลยมันสกปรกไม่มีใครเห็นใช่ไหม ฉันกลัวที่จะเปิดมันนะอ๋อ มันคืออืดแต่ว่าไม่เหม็นเลยแปลกจัง โอ้ดูเหมือนว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตล่ะ
Mm.
อืม อร่อยจัง นี่มันคือช็อกโกแลตจริงๆ และกระดาษชำระทำมาจากอะไรอะเหมือนจะกินได้นะ โอ้เจ๋ง มันคือฟองดอง โอ้เย่ฉันได้เค้กเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆ ดูนี่สิ โหนี่มันวิเศษไปเลย
Mm.
เธอจะไม่แบ่งฉันหน่อยเหรอ ไม่ใช่ครั้งนี้
No.
อืมตามใจ ฉันอยากกินให้หมดด้วยตัวเอง นี่มันเจ๋งไปเลย เฮ้ยยายตะกะโอ้ไอเดีย ตอนนี้ฉันจะแกล้งคนแล้ว ได้เวลา ฉันจะพันตัวเองด้วยกระดาษชำระให้เหมือนมัมมี่ และทำให้ยายคนสวยตกใจไปเลย นี่มันวิเศษมาก เน่ อะไรอีกอ้าวแม่จ๋าช่วยด้วย ฮ่าเป็นไงล่ะ การแกล้งของฉันสำเร็จด้วย เป็นการแกล้งที่สุดยอดไปเลย ในตอนที่คนสวยยังไม่ฟื้นจะลองเค้กของเธอ เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันใช่จริงๆ เธออยากเป็นคนแรกไหม งั้นก็เปิดเลย ว้าว ฉันชอบซูชิ ฉันโชคดีจัง
Oh.
มาดูกันว่าเธอได้อะไร ได้เลย ฉันอยากรู้เหมือนกัน เจ๋ง ฉันชอบซูชิเหมือนกัน ดีจังที่มีตะเกียบญี่ปุ่นมาด้วย มันทำให้การกินสนุกยิ่งขึ้น ก่อนอื่นต้องจิ้มซูชิที่ซีอิ๊ว แล้วก็กินได้เลย อืม อร่อยจัง อืมแต่ขาดอะไรไปนะ ฮะ จริงด้วย ฉันมี sprinkle สีชมพูอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ ต้องเอามันมาทำให้จานนี้ดูสวยงามและน่ารักยิ่งขึ้น เหมือนฉันเลย เจ๋ง ตอนนี้ก็กินให้อร่อยนะ แล้วเข้าตาเธอแล้ว เฮ้ยลำไยยายคนสวยไม่ได้เก็บสีชมพู ส่วนฉันมีตะเกียบสีดำ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยน่าจะสอนวิธีใช้มันให้ฉันหน่อยนะ ต้องทำอย่างนี้เหรอ ไม่อะอะไรหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอแล้ว ฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะกินมันด้วยมือ ฮะ ใช่แล้ว มันยอดมาก ฉันก็อยากกินบ้าง นี่มันวิเศษไปเลย งั้นก็มาลองราดช็อกโกแลตกัน ใช่แล้วมันคือขนมซูชิ อร่อยเลิศฮึมสุดยอดไปเลย ตีมือ เก่งมาก เริ่มเลย โอ้มันคือระเบิด ก็ได้ช่วยที เอาไป ฉันกลัว ไม่เอา ต้องขอความช่วยเหลือ เอาไปเลย เอาไปนะ ให้ตายทำยังไงดี มันไม่หยุดทำงาน เอ๊ะนิ้วเหรอ มันไม่ใช่ระเบิด มันแปลกๆนะ และรสชาติก็ดีด้วยโอใช่แล้วคือเค้ก มันต้องลองแล้วล่ะ เธอทำอะไรอ่ะ เธอกำลังกินระเบิด โอ้นี่มันเค้กแสนอร่อยฉันชอบช็อกโกแลตมากด้วยอ๋อมันคือเค้กกลัวแทบแย่นะ อืมอร่อยเกินบรรยายฉันชอบมันสุดๆใครจะคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ใช่ แม้แต่ตัวจับเวลาก็กินได้ด้วยนะ มันนุ่มและก็นิ่มมาก ละลายในปากกันเลยมีความสุขจัง
Oh my.
โอ้ โอ้เจ๋งแต่นั่นหมายความว่าฉันมีระเบิดจริงๆอยู่ใต้ฝาของฉันโอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ ทำอะไรสักอย่างสิเธอต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆต้องรวบรวมความคิดซะก่อนเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช่แล้วเราต้องตัดลวดเพื่อให้ระเบิดหยุดทำงาน นั่นคือสิ่งฉันต้องทำด้วยกรรไกรขั้นเทพ เออเพื่อนเธอหายไปไหนอะฉันอยู่ใต้โต๊ะไอเดียเจ๋งมากแล้วเข้ารีบตัด ตั้งสติก่อนนะฉันทำได้ ฉันทำได้มือของฉันกำลังสั่นต้องตัดเส้นลวดไหนอะ ถ้าฉันตัดผิดมันจะระเบิด โอ้เอามาให้ฉันเลยก็ได้ ให้ตาย แล้วเข้ามันตัดไม่เข้าจริงๆทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว เอออย่าเป็นลมนะตื่น อยู่ที่ไหนเออ เออ เอาล่ะฉันต้องฝังระเบิดไว้แล้วก็เอามันนั่งทับ เพื่อให้ต้านแรงระเบิดให้ได้ แบบนี้แหละเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเธอโอเคไหมเออ ช่วยด้วยฉันบินแล้วอ่า หลบนะช่วยฉันด้วยฉันจะหลอนแล้ว โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไร โอ้ ระเบิดบ้า ฉันกลัวแทบแย่นะ ฉันเป็นคนแรกไม่ฉัน มาเป่ายิงฉุบแล้วกัน ฉันชนะเห็นไหมบอกแล้วฮะ มาดูกัน โอ้ว้าวมันคือฮอทดอก โชคดีสุดๆอิจฉาไหมล่ะ ก่อนอื่นต้องราดซอสมะเขือเทศลงไปและกินอย่างมีความสุข ฮะทำไมไม่ไหลออกมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องบีบให้แรงกว่าเดิมอ่า ฮะตลกมากเลยฮะ ไม่ตลกเลยนะแค่เช็ดหน้าก็สวยเหมือนเดิมแล้ว เย้ฉันทำได้โอ้กินหอมน่ากิน อืม ขอบ้าง
No.
มาลองกันเลย อืมสุดยอดไปเลย หืม สมบูรณ์แบบ ฉันก็หิวเหมือนกันนะเธออาจจะไม่เห็นก็ได้ฉันเข้าไปเงียบๆอ๋อไม่มีทาง โอเคเธอจับฉันได้ ไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่ยอมแกให้ใครหรอก อืม โอ้เธอทำได้ยังไงอะ นั่นมันบ้ามากเรียนรู้ไว้นะ เธออยากเห็นอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหมล่ะ เออ นี่มันเกินไปแล้ว เธอกินได้ไม่งามเลย เอาก็ได้ ตอนนี้ตาเธอกินได้แล้ว โอ้ว้าวฮอทดอกของฉันก็ดูน่ากินเหมือนกัน ฉันเดาได้ว่ามันทำมาจากอะไร แน่นอนจากช็อกโกแลตยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันราดช็อกโกแลตลงไปแล้วก็กินอย่างมีความสุข และไม่แบ่งใครด้วย
Mm.
โอ้ว้าวช็อกโกแลตเยิ้มๆสวยจังเลย และมันก็หวานอร่อยมาก ได้เวลาลองเค้กแล้วด้วยฉันชอบมันสุดยอด ฉันอยากกินเค้กช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างล่ะคนสวยยูฮูแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ตะกะเอ้ย พอกันที นี่ ดูนี่นะ ฉันทำอะไรได้ด้วยล่ะ เออเกิดอะไรขึ้นนะคอของเธอยืดได้อะ เลย เป่ายิงฉุบฉันชนะงั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆ อืม อร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืม อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อืม อร่อยจัง อืม รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะหวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย ข้าอยากลองเป็นคนแรกละ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้ มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลย แต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิ ไม่เอาอ่ะ มันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจัง ฉันชอบพริกของฉัน มันอร่อยมากๆ อืม ใช่ ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ รีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะ ต่อฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เอง แบบนี้ค่อยดีขึ้น เร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง เห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้ว แค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะ เอาไม่นะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆ ขอบคุณ ฮะ มันคือซอสพริกนี่ พระเจ้า เผ็ดมากกว่าเดิมสินะ ฮะ เธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อ ฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออ ฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย แต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าวเธอได้ Kinder Surprise มันคือไข่ช็อกโกแลตเจ๋งเลยแล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจังบางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืมออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่ Kinder Surprise นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆแถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในโลกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านี่นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าไข่ขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆเออฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ทีละกว่าอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเออเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุดมันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงจะเล็กก็ตามแต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยโอ้ฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลีเลยอะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วยงั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุดคอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะไปก่อนเอ้ยไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะอย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะ มีไอเดียเจ๋งๆแล้ว
Bingo.
ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะยากน้อยกว่าบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ยน่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหมอร่อยเหรอจริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหมแต่เดี๋ยวก่อนออสการ์เป็นอะไรไปนายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วยออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมากแล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โหจูลี่เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะอย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิทีน่าเร็วเข้ารีบกินพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่าโอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อืมอร่อยจังสุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอไม่มีทางหรอกอย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะเธอต้องการอะไรไม่ต้องขอเลยอย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นนะเธอได้กินของเธอไปแล้วอ๋อใช่แล้วงั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่านายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะ ฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอ ก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โห ดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อืม อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้าง สุดยอด อร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ย จูลี่เริ่มได้แล้ว ในที่สุด อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบเยลลี่ลูกตา มันอร่อยมากๆ จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆ ฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันออกไม่ได้ ฮะ หน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดี แต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่า จูลี่ติดอยู่ในเยลลี่ เราต้องช่วยเธอ ทีน่ามาร่วมมือกันเร็ว โอ้ไม่นะเยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้ว ฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้ว แต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้น แต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วของคนอื่นๆล่ะ จูลี่เธอได้อะไร โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรม ใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากิน จูลี่เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลย เพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉัน ฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน อืม ว้าว อร่อยมาก แต่ว่าหมดแล้วอะออสการ์ตอนนี้ตานาย โอ้ ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลย งั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะ ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว อืม หมดแล้ว สุดยอดเลยใช่ไหมะ เจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนาน โอ้ โทษที ฉันมักเป็นแบบนี้หลังจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ มันใหญ่เกินไปอ่ะ แต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะ ลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอ ได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะ แล้วจะกินยังไงดีเนี่ย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันมีส้ม อ๋อ ฉันมีมีด ทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าว เป็นความคิดที่สุดยอดมาก งั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนาน เราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้น มาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉัน พ่อใช้มันตัดไม้ แต่พ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะ ตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียว ในที่สุด แบบนี้แหละ โอ้เพื่อนๆ พวกเธอมีอะไรติดหน้า เออช่างเถอะ มาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าว มันมีกลิ่นหอมน่ากิน ต้องการอะไร ขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไร นายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอ ไม่รู้สิ แค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะ แต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะ กินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่า โอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าว นี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย อืม สุดยอด ถ้าพวกเธอได้ลองนะ น่าเสียดายจัง นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองกินเบอร์เกอร์สำหรับทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้ กินเยอะไปไหม ทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะ ต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะ ฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังกว่านี้ได้ไหมอะมือกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด pop it ของ